กว่า หกสิบ ปีที่ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย ได้ยืนหยัดให้บริการรับประกันวินาศภัยมาช้านาน เราได้สั่งสมประสบการณ์ ความรู้และความชำนาญ ในการดูแลให้บริการแก่ลูกค้าเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องการรับประกันภัยรถยนต์ บริษัทได้คัดเลือกอู่ซ่อมรถยนต์ที่ได้มาตรฐาน ทางด้านบริการและงานซ่อม ไว้คอยให้บริการแก่ลูกค้า โดยเรียกว่า ศูนย์ซ่อมอุ่นใจ มีการจัดประชุมเจ้าของกิจการศูนย์ซ่อมอุ่นใจ เพื่อทำความเข้าใจในนโยบายการให้บริการจัดซ่อมด้วยคุณภาพ ความรวดเร็ว และการตรงต่อเวลานัดหมาย ศูนย์ซ่อมอุ่นใจ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย ใส่ใจในบริการ จึงได้ทำการฝึกอบรมพนักงานต้อนรับลูกค้าเป็นระยะระยะอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งชมรม ศูนย์ซ่อมอุ่นใจขึ้น โดยเลือกตั้งคณะกรรมการให้ทำหน้าที่พัฒนาคุณภาพบริการ และประสานงานการแก้ปัญหาต่างๆ ร่วมกับบริษัทอย่างใกล้ชิด พวกเราชาวศูนย์ซ่อมอุ่นใจ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย ยินดีให้บริการลูกค้าด้วยความอบอุ่นและประทับใจ สถานที่ให้บริการโอโถง กว้างขวาง สะอาด สะดวกสบาย และเป็นระเบียบเรียบร้อย พนักงานต้อนรับดูแลลูกค้าด้วยความเอาใจใส่ สุภาพและเป็นกันเอง จัดซ่อมด้วยเทคโนโลยีเครื่องมือที่ทันสมัยได้มาตรฐาน พนักงานมีประสบการณ์และมีความชำนาญในงานซ่อมเป็นอย่างดี ใช้สีแห้งช้า ทู เค เต็มระบบ ตามมาตรฐานที่ยอมรับกันในระดับโลก ห้องอบสีทันสมัยได้มาตรฐานสากล บริการดูดฝุ่นล้างรถให้สะอาดทุกคันที่เข้ามาใช้บริการ มีการตรวจสอบคุณภาพงานซ่อม คิว ซี ขั้นสุดท้าย ก่อนส่งมอบรถคืนให้กับลูกค้า มีการโทรศัพท์สอบถามความพึงพอใจของลูกค้า เพื่อพัฒนาปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอ ดังนั้นจึงเชื่อมั่นได้ว่า ถ้าคุณได้เลือกใช้ศูนย์ซ่อมอุ่นใจ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยแล้ว คุณจะประทับใจและอบอุ่นใจตลอดไป